Run.
สวัสดีครับพี่น้องชาวกะป๊อ Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเราก็มีรถตู้เล็กมานำเสนอกันนะครับนะวันนี้เป็นเจ้าซูซูกิครับคันนี้วางเครื่องเป็นตัว EF-Turbo มานะครับนะโอ้โหสุดๆเลยครับรถตู้เล็กๆแบบนี้เครื่องแรงๆแบบนี้ครับขี่ต่างจังหวัดนี่คือ สบายครับหายห่วงนะขนของบรรทุกของอะไรนี่ก็สบายเลยนะครับนะ แล้วก็ที่สำคัญครับคันนี้เป็นเกียร์ Auto ด้วยนะครับนะขับขี่ง่ายคล่องตัวครับผู้หญิงก็ใช้ได้นะ รถเล็กๆแบบนี้น่ารักนะครับสภาพก็ค่อนข้างจะสวยเลยครับคันนี้ถ้า ใครคิดที่ว่าอยากจะไปหาซากมาปั้นใหม่นะคันนี้ก็ ราคานี่ก็ ถือว่าเอาเรื่องนะครับนะแค่หาซากแบบสภาพดีๆเพื่อที่จะมาทำนี่ก็ยากแล้วนะครับ ว่าจะมาวางเครื่องทำใหม่ปะผุ สี อะไรนะ ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่แล้วครับนะแต่ราคาวันนี้เป็นราคาที่ เจ้าของที่เขาทำมาแล้วนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 350,000 ครับ ราคานี้ 350,000 นะ ใครรับได้หรือว่าชอบใจรักแนวนี้ก็ลองดูครับจัดไปนะผมมีหน้าที่มาชี้เป้าให้อย่างเดียวนะครับไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรครับ แต่ต้องบอกเลยว่าคันนี้มันสวยจริงครับนะผมก็ไม่ค่อยจะเห็น สภาพแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าใครอยากได้เนียบๆนะก็เอาไปเก็บสีทำสีใหม่นะก็โหสวยเข้าไปอีกครับตรงนี้ใครที่เป็นสายแคมปิ้งอยู่แล้วหรือว่าอยากจะได้เอาไว้ทำธุรกิจขนของส่งของหรือว่าใช้เป็นรถสำรองที่บ้านแบบเล็กๆน่ารักนะครับนะใครมีงบประมาณเหลือก็ลองจัดไปดูครับ ราคาเนี่ยมันก็อาจ จะมองว่าแพงนะครับถ้าเกิดไม่ใช่สายนี้โดยตรงครับหรือว่า <laughs> เอาไปเทียบกับรถอื่นทั่วไปนะสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสายนี้อยู่แล้วก็อาจจะมองว่าแพงเป็นเรื่องธรรมดาครับไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าถ้าใครที่อยู่ในวงการรถเล็กรถเก่ารถคลาสสิกนะก็คงจะรู้ดีนะครับนะว่าถ้า เป็นรุ่นนี้เนี่ยมันยังไงอ่ะ มันหายากถ้าบางคนแบบชอบอ่ะคือความชอบของคนเราเนี่ยมันไม่มีถูกไม่มีแพงนะมันแล้วแต่ความพึงพอใจนะครับแล้วก็งบประมาณที่มีอยู่นะอันนี้ก็ไม่ว่ากันครับใครจะว่าถูกว่าแพงนะครับนะแต่สำหรับผมเนี่ยมองดูว่ารุ่นนี้มันสวยดีครับซูซูกิเนี่ยมันจะออกแบบ เอกลักษณ์เขาก็จะดูแบบแมนๆหน่อยนะจะต่างกับไดฮัตสุครับที่ว่ามันจะสวยหวานนะครับนะแล้วก็ ยังไงล่ะเจ้านี้นะ อันนี้ก็คุณหนุ่มเขาเป็น คนที่อยู่ในวงการรถกะป๊อมาอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่จะ ถามหาเรื่องเครดิตนะครับก็ลองไปพูดคุยดูได้นะติดต่อกับเจ้าของ ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับนะลองเข้าไปดูตัวจริงกันด้วยครับ นะ อันนี้ไปลองขับลองเทสดูก่อนได้ครับคุณหนุ่มนี่เขาเป็นสายรถกะป๊ออยู่แล้วครับนะในวงการนี้ก็หลายคนก็รู้จักกันดีนะครับ อันนี้ผมเจอก็มาชี้เป้าให้ครับเผื่อใครที่ กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับนะซึ่งตามเพจเนี่ยที่ข้อความมาเนี่ยคือถามหารถตู้กันเยอะมากนะเพราะว่าอยากจะได้เอาไว้ใช้งานขายของ วิ่งส่งของต่างๆหรือแม้กระทั่งจะเอาไว้ทำรถท่องเที่ยวสายแคมปิ้งนะถามกันเข้ามาเยอะครับแต่รถอ่ะมันไม่ค่อยมีครับผมก็เลยไม่ค่อยจะได้มาชี้เป้ากันสักเท่าไหร่นะช่วงนี้นะครับอันนี้ก็นานๆจะมาสักทีนะรถกะป๊อนะครับแต่ รู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีอีกประมาณ2คันนะแต่ว่าเป็นรถไอ้นี่ ไดสุมิล่านะพวก เคคาเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นมิล่านะสำหรับใครที่เป็นสายมิล่าครับเดี๋ยวรอ คลิปต่อไปนะครับจะเป็นชี้เป้ามิล่าครับก็ถือว่าสวยเลยนะครับราคาเนี่ยถามว่ารถเล็กทำไมมันแพงจังครับมันแพงปกติครับเพราะว่ามันเป็นรถเก่าออกมาทำใหม่อ่ะนะ มันก็เป็นเรื่องปกติครับอันนี้ก็ต้อง ทำใจนะหรือว่าไม่ถ้าเกิดเป็นคนใจรักอยู่แล้วเขาก็รู้ว่าศึกษาข้อมูลมาแล้วมันก็ไม่ต้องทำใจหรอกเขาก็รู้มีงบก็คือซื้อไม่มีก็ไม่ต้องซื้อแค่นั้น <laughs> ใครว่ามันไม่คุ้มก็ไปซื้อรุ่นอื่นนะก็ ง่ายๆไม่ยากครับนะอันนี้ผม มีหน้าที่มาชี้เป้าก็เอามาชี้กันเพราะว่า ส่วนใหญ่ที่ผมเอามาลงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกรถเล็กเคคารถเก่าอะไรประมาณนี้มากกว่ารถตลาดผมไม่ค่อยได้เอามาทำสักเท่าไหร่เพราะว่ามันมีทั่วไปนะอันนี้ผม จะรวบรวมมาไว้ให้สำหรับคนที่ชอบรถเล็กรถเคคาเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เอาไว้เป็นข้อมูลแล้วกันครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับใครสนใจก็ติดต่อเจ้าของรถได้ผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปครับผมทิ้งลิงก์ผู้ขายไว้ให้เลยครับเป็นลิงก์ที่ผู้ขายโพสต์ไว้ในกลุ่มทาง Facebook นะครับติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงเลยครับไม่ต้องผ่านผมนะผมเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นโอเคสำหรับคลิปนี้ ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับใครชอบ รถแนวไหนหรือว่าอยากจะให้ผมชี้เป้ารถแนวไหนก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะผมเจอผมก็จะ มาทำคลิปชี้เป้าให้แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ